สวัสดีครับ กลับมาพบกับทำง่ายกินง่ายสไตล์ Kitchen TONG ครับ และวันนี้เราก็จะมาทำเมนูซดน้ำร้อนๆให้คล่องคอกันไปเลยนะครับ เมนูในวันนี้ก็คือ ต้มจืดมะระยัดไส้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำกันได้เลยนะครับ ครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมานำเมล็ดออกนะครับผม หรือไส้ในของมะระนะครับ และเคล็ดลับสำหรับการที่จะทำให้มะระไม่ขมนะครับ นั่นก็คือเกลือนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาขัดในตัวของมะระกันนะครับ เราก็จะขัดแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็มาหมักหมูกันได้เลยนะครับ สามเกลอครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ตามด้วยวุ้นเส้นครับ ใช้มือเลยนะครับ เราก็จะมาแช่น้ำโดยยังไม่ต้องล้างเกลือออกนะครับผม ขั้นตอนนี้เราก็จะมาล้างเกลือออกให้หมดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็มายัดไส้มะระกันเลยนะครับ ครับขั้นตอนนี้เราก็ตั้งน้ำไว้กำลังเริ่มจะเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่ตัว เห็ดหอมลงไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็มาปรุงรสกันเลยนะครับ เราก็มาชิมรสกันเลยนะครับ รสชาติกำลังดีเลยครับเดี๋ยวขอเพิ่ม พริกไทยลงไปนิดนึงนะครับ ครับตอนนี้เราก็ปรุงรสชาติกลมกล่อมมานะครับเราก็จะเอาตัวมะระลงไปได้เลยนะครับเราก็จะ เบาไฟลงให้เหลือเป็นไฟอ่อนแทนนะครับ จากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อนะครับ แล้วก็ตุ๋นไปอีกประมาณ 25 นาทีครับ จะไม่เปิดฝาหม้อเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มะระมีความขมครับ ตอนนี้เราก็ต้มครบ 25 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าน่ากินขนาดไหนนะครับ หอมมากเลยนะครับ มาดู ว้าว เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามกันได้เลยครับ ต้มจืดมะระยัดไส้ของเราได้เสร็จแล้วนะครับ รสชาติกลมกล่อมมากเลยครับ ฝากพี่ๆน้องๆไปทดลองทำได้เลยครับ สำหรับเมนูนี้สดน้ำคล่องคอมากเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Kitchen TONG ด้วยนะครับ แล้วเราไปพบกันในเมนูต่อๆไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ